มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตนะคะ พูดถึงอนุทิน ว่าประชาชนเห็นแก่ตัว บอกให้สอนลูกชายตัวเองก่อนค่ะ จากกรณีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีนะคะ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ บอกว่ารัฐบาลทำเต็มที่แล้ว แต่คนไม่เคารพมาตรการ เห็นแก่ตัวก็เลยติดเชื้อ กราฟกำลังจะสวย ประเทศจะได้ผ่อนคลายหลายๆอย่าง มีไม่กี่คนที่รักสนุก ไม่คิดถึงคนอื่น ทำให้ติดเชื้อขึ้นมาเป็นหลัก สามพัน ราย จากข้อความนี้มีชาวเน็ตไม่พอใจอย่างมาก พร้อมงัดภาพปาร์ตี้ฉลองเคาน์ดาวน์ของครอบครัวของนายอนุทินที่เขาใหญ่นะคะ ซึ่งลูกชายอย่างเป๊กเสรณีนั้นเป็นคนโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรม โดยชาวเน็ตมองว่าก่อนจะมาว่ามาสอนประชาชน ให้ย้อนกลับไปมองตัวเองแล้วก็ครอบครัวก่อนค่ะ ที่ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน แม้แต่หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ